เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ มาดูคำถามแรกกันเลยดีกว่า ไก่ย่างถูกเผา สรุปไก่ถูกย่างหรือถูกเผาครับ สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ในที่สุดนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีกับ Q and A ครั้งที่ 3 นะคะ ฉลอง ห้าแสน sub ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Mouth Min ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าในส่วนของ
Okay.
Q and A เนี่ย พี่มินก็อยากให้ผู้ติดตามทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย เนื่องจากโควิดนี้ระบาดหนักมากค่ะ ก็อย่าลืมใส่แมสกันหนาๆเลยนะคะ ใส่สองชั้นกันไปเลย ซึ่ง Q and A ครั้งนี้เนี่ย พี่มินก็รวบรวมคำถามมาเยอะมากๆนะคะ เราจะแบ่งหัวข้อเป็นทั้งหมด ห้า หัวข้อใหญ่ ซึ่งในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะมีประมาณ สิบ คำถามนะคะจากกว่า หนึ่งพัน คำถามที่ผู้ชมได้ถามกันมาเนาะ ซึ่ง Q and A ในครั้งนี้เนี่ยพี่มินก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ดูกันจนจบเลย มันจะแฝงทั้งข้อคิดดีๆ รวมถึงคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการเรียน การงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวเนี่ยดูแล้วอาจจะทำให้เปิดมุมมองที่กว้างขึ้นก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำตัวกันอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมินนะคะ มอม้าสระอินอหนูนะ ไม่มีคำว่านวะมินนะคะ พี่มินเกิดวันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ แล้วกำลังจะ ยี่สิบห้า แต่ส่วนข้อต่อไปเนี่ยมันเป็นคำถามที่ฮอตที่สุดในช่องเมามินแล้วล่ะ พี่มินเป็นเพศอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมาตอบเคลียร์ๆเลยนะ พี่มินเกิดมาเป็นผู้หญิงนะคะ พี่ใช้คำว่าเด็กหญิงกับนางสาวนำหน้ามาโดยตลอดนะคะ แต่เพศสภาพปัจจุบันของพี่มิน พี่มินชอบผู้หญิงค่ะ แต่พี่ก็คงแบบไม่กล้าไปพูดอย่างนี้ว่า สวัสดีเราชื่อมินเราเป็นทอมนะ อะไรเงี้ย โอเค แต่ในเมื่อมันมีหลายคนสงสัยนะคะ เราจะได้ไม่เข้าใจกันผิดๆว่าทำไมพี่มินหน้าเหมือนผู้ชายจัง เป็นผู้ชายแต่พูดคะค่ะ อะไรอย่างนี้เนาะ
ตอนแรกอ่ะคือพี่ก็ไม่กล้าบอกไปตรงๆหรอก เพราะกลัวว่าจะมีคนเหยียดเรื่องเพศนะคะ แต่พอเห็นผู้ติดตามที่น่ารักแล้วอ่ะ พี่มินก็เลยกล้าออกมาพูดค่ะ
พี่มินเป็นคนไทยค่ะ มีเชื้อสายจีนมาจากคุณพ่อนิดหน่อย พี่มินมีพี่สาวหนึ่งคนนะคะ พี่มินเป็นคนที่สอง เป็นน้องคนสุดท้อง ที่บ้านเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสี่คน มีคุณพ่อ คุณแม่พี่สาวของพี่มินนะคะ แล้วก็พี่มินค่ะ พี่สาวเนี่ยชื่อว่าพี่หลินนั่นเอง สัตว์เลี้ยงที่บ้านตอนแรกเนี่ยน้องหมามีด้วยกันสองตัวนะคะ ชื่อส้มโอกับแซลมอน แต่น้องส้มโอเนี่ยน้องเพิ่งเสียไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ อายุ สิบห้า ปีแล้วก็เติบโตมากับพี่มินเลย พี่มินเรียนสายวิทย์คณิตนะคะ จบจากคณะสถาปัตยกรรม และหลังจากที่พี่มินเรียนจบเนี่ย พี่มินก็ไปเรียนต่อภาษาญี่ปุ่น หนึ่ง ปีค่ะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมพี่มินพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความชอบ แต่ข้อที่สองเนี่ยจริงๆอ่ะพี่มินตั้งใจว่าอยากจะไปเรียนต่อไม่ก็ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น แต่กลายเป็นว่าพอมีโควิดมาเนี่ยมันก็ดับทุกฝันเลย สีที่พี่มินชอบนะคะ คือสีฟ้านั่นเองค่ะ เอาล่ะ นี่ก็คือส่วนของการแนะนำตัวนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามกันมาเยอะมากก็เลยรวมไปเลยทีเดียวนะคะ เราไปเริ่มกับคำถาม Q and A ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อาหารผลไม้และเครื่องดื่มที่ชอบ อาหารเนี่ยพี่มินเป็นคนค่อนข้างเลือกกินมากๆนะคะ เรื่องมากพอสมควรเลยที่จะชอบกินเนี่ยก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ พวกซูชิแซลมอน อาหารไทยอาจจะเป็นพวกต้มยำกุ้งอะไรแบบนั้นแหละค่ะปกติเนาะ ผลไม้ที่ชอบอันนี้ไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าอันไหนไม่ชอบก็คือทุเรียนนะคะ พี่มินไม่ชอบกินทุเรียน เครื่องดื่มที่ชอบก็ไม่พ้นพวกชานมไข่มุกค่ะ ข้อที่สองคือกลัวอะไรมากที่สุดบอกมาสามอันดับ คือถ้าเป็นเรื่องของแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ย พี่มินก็ไม่ชอบสัตว์ที่มันมีพิษกับเราอะอย่างเช่นพวกงูตะขาบ แล้วก็อะไรอะแมงมุมแมงป่องเงี้ย แมงมุมคือต้องแบบมีขนนะแบบนั้นบื้อสามงานอดิเรกของพี่มินคืออะไร สะสม figure ไง ถ้าแบบไร้สาระไปเลยเนี่ย อ่านการ์ตูน ดูหนังอะไรปกติอะค่ะ ข้อที่สี่ ในชีวิตประจำวันพี่มินทำอะไรบ้าง อยากจะบอกว่าพี่มินใช้ชีวิตอย่างจำเจมากๆเลยนะคะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รีบทำงานเลย ตัดต่อจนถึงบ่ายสองบ่ายสามเพิ่งลงไปกินข้าวเช้านะคะ ก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพอะเนาะ หลังจากนั้นก็ปั่นให้เสร็จเนาะ น้องๆก็จะเห็นว่าพี่มินชอบลงคลิปช้าและพักหลังนะคะ ทำงานไม่ทันเพราะว่ามันเหนื่อยสะสมนั่นเอง แล้วก็วันต่อมาเนี่ยหลังจากอัพคลิปแล้วอ่ะ พี่มินก็จะทำการตอบคอมเมนต์นะคะ สามจนถึงหกชั่วโมงนะคะ ตอบเพียงคนเดียวเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันเป็นพันคอมเมนต์แล้ว ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคอมเมนต์ไหนที่พี่มินอ่านแล้วเนี่ยพี่มินก็จะกดหัวใจให้นะคะ แล้วก็จะตอบให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ แล้วก็จะได้พักผ่อนบ้างในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ข้อที่ห้าคือ ถ้าโควิดหายพี่มินจะทำอะไรเป็นอย่างแรก พี่มินก็จะไปท่องเที่ยวค่ะ พี่มินอยากถอดแมสไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ พี่มินก็อยากไปกินแบบหมูกระทะอะข้อที่หกคือ พี่มินจะเลือกเป็นคนดีหรือคนไม่ดี พี่มินคิดว่าการที่คนเราเลือกเป็นคนไม่ดีเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีผลประโยชน์กับตัวเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของโกงเงินเขาอำนาจเขาจะมีความสุขจริงๆหรอที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่บนความลำบากของคนอื่นเพราะฉะนั้นพี่มินขอเลือกเป็นคนดีที่มีความสุขและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
ข้อที่เจ็ดคือเหตุการณ์ไหนที่พี่มินประทับใจมากที่สุดและไม่มีวันลืมการได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะพี่มินไปเวิร์กช็อปนะคะเกี่ยวกับงานสถาปัตย์นั่นแหละซึ่งไปทั้งหมดประมาณสองอาทิตย์นะคะมันก็อย่างที่เรารู้กันค่ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่หลายๆคนอยากจะไปมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็อนิเมะที่ชื่นชอบเนาะเป็นบรรยากาศความทรงจำที่ดีค่ะเจอเพื่อนดีๆเพื่อนต่างชาติคนใหม่ทั้งนั้นเลยภาพรวมว่าถึงแม้จะไปทำงานเหนื่อยมากนะคะแต่มันก็สนุกมากเช่นกันค่ะ ข้อที่แปดคือถ้าพี่มินไม่ทำ YouTube พี่มินจะไปทำอะไรใช่ไหมอืมถ้าเป็นสถาปนิกแล้วมันไม่รุ่งเนี่ยพี่กะว่าพี่จะไปทำเป็น graphic designer นะคะทำงานเก็บเงินได้สักพักเนี่ยพี่ก็กะว่าจะเอาการออกแบบสถาปัตย์เนี่ยไปสร้างพวกอาคารพวกเกสต์เฮาส์ให้ชาวต่างชาติเข้ามาพักผ่อนข้อที่เก้าตอนเด็กๆพี่มินเคยคิดว่าอยากจะทำอาชีพอะไรเนาะพี่มินอยากเป็นสถาปนิกตั้งแต่เด็กเลยค่ะรู้ตัวก็ตั้งแต่ป สี่ แล้วที่เริ่มชอบวาดรูปหลังจากนั้นพี่มินก็เริ่มตั้งใจเรียนนะคะข้อที่สิบเคยมีปมไหมมีอะไรบ้างถามปมพี่เลยเหรอ <laughs> ปมที่มีผลกับชีวิตพี่มินเนี่ยมีทั้งหมดสองปมค่ะปมแรกเนี่ยเกิดขึ้นตอนอนุบาลพี่มินน่ะจะโดนเด็กผู้ชายแกล้งบ่อยมากเลยแย่งขนมแย่งของเล่นขโมยของง่ายๆก็คือพวกบูลลี่เลยแหละพี่มินก็เลยรู้สึกแบบทำไมผู้ชายทำตัวไม่น่ารักแบบนี้เนี่ยก็เลยไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิงนะคะนั่นเป็นสาเหตุที่พี่มินก็ชอบผู้หญิงตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างที่สองเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะเกิดขึ้นช่วงมหาลัยซึ่งพี่มินน่ะอยากเรียนคณะสถาปัตยกรรมมากๆพี่มินก็มีความตั้งใจนะคะฝึกฝนจนสามารถสอบเข้ามหาลัยที่พี่อยากเรียนได้แล้วแต่ทีนี้ทางที่บ้านน่ะอยากให้พี่มินเรียนอีกมหาลัยหนึ่งนะคะซึ่งเป็นมหาลัยรัฐอันดับต้นๆแต่พี่มินอยากบอกว่าคำว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันน่ะมันไม่จริงหรอกค่ะมหาลัยส่งผลกระทบโดยตรงกับที่ทำงานของพี่มินเพราะฉะนั้นนะคะพี่มินก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อไม่ให้ผู้ติดตามเนี่ยพลาดเหมือนกับพี่มินนะคะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังให้ทุกคนอ่ะเปิดให้กับผู้ปกครองฟังได้เลยนะคะถ้าหากลูกคุณชอบทำอะไรให้เขาทำในสิ่งนั้นอย่าไปบังคับเขาเขาชอบสิ่งไหนเขาจะทำสิ่งนั้นได้ดีเขาจะศึกษาข้อมูลมาเยอะเขารู้มากกว่าคุณค่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าใจโลกของเขาหรอกแต่จงปล่อยให้เขาล้มหรือเจ็บในเส้นทางที่เขาเป็นคนเลือกเองดีกว่ามันจะเป็นแผลในใจให้กับลูกคุณรวมถึงตัวคุณเองเพราะมันเป็นปมที่ใหญ่มากๆและไม่มีอะไรสามารถมาแก้ไขมันได้ค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดระหว่างเงินกับความสุขพี่มินเลือกอะไรขอจริงๆจากใจนะคะมีวงเล็บไว้ด้วยเนาะถ้าเป็นในตอนแรกเนี่ยพี่ก็คงจะเลือกความสุขเพราะว่าในช่วงหลังมาเนี่ยพี่มินโหมการทำงานมากๆจนพี่มินมีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอทำไมเราต้องขนขวายขนาดนี้เพื่อให้ได้เงินมาแต่พอมาคิดกลับกันแล้วอะยังไงพี่คงเลือกเงินมากกว่าค่ะแค่มีเงินน่ะคุณก็มีความสุขแล้วค่ะลองคิดสภาพดิถ้าสมมติว่าที่บ้านเราอ่ะเกิดมีใครป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วเรามีเงินรักษาให้เขาอ่ะกับการที่เขาป่วยแต่เราไม่มีแม้กระทั่งเงินเก็บเครียดเรานะเราต้องไปยืมใครอ่ะเราต้องไปกู้เขาหรอเพราะฉะนั้นพี่มินขอเลือกเงินมากกว่าค่ะ <laughs> ส่วนข้อเอ็กต้าเนี่ยพี่หลินอ่ะเป็นคนช่วยเลือกคำถามมานะคะพี่เขาบอกว่าเห็นว่าน่ารักดีนั่นก็คือ ถ้าพี่มินยืมของวิเศษของโดเรมอนได้หนึ่งอย่างพี่มินจะเลือกอะไรนะคะพี่มินอยากเลือกหุ่นยนต์ก๊อปปี้ค่ะหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้พี่มินน่ะสามารถแยกร่างออกมาได้เยอะๆเพราะว่าทำงานไม่ทันแล้วอยากมีคนช่วยตัดต่อช่วยตอบเมนต์ให้หน่อยไปพักผ่อนสิคนนี้ไปดูหนังดิคนนี้อ่านการ์ตูนดิที่ดองเอาไว้ ในส่วนของความสัมพันธ์แล้วก็ความรักนะคะข้อแรกเลยเนี่ยถามกันมาเยอะมากพี่มินมีแฟนหรือยังและถ้ามีเนี่ยคบมาแล้วกี่ปีพี่มินมีแฟนแล้วค่ะชื่อพี่ฟิวค่ะซึ่งพี่มินกับพี่ฟิวเนี่ยคบกันได้กำลังจะสี่ปีแล้วค่ะข้อที่สองเล่าความเป็นมาของพี่มินแล้วก็พี่ฟิวหน่อยค่ะพี่ฟิวเป็นเพื่อนจากคณะสถาปัตย์ค่ะมาจากสาขาเดียวกันมหาลัยเดียวกันซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยพี่สองคนแทบจะไม่ได้คุยกันเลยจนกระทั่งแบบมาปีสามมันเริ่มมีโปรเจกต์งานกลุ่มมากขึ้นนะคะพอเป็นงานกลุ่มแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบแยกย้ายกลับไปทำกันได้นะมันต้องมาทำรวมกันมันต้องมาพูดคุยประชุมกันช่วยกันตัดโมเดลยันสว่างอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้พวกพี่เนี่ยได้ทำงานด้วยกันบ่อยขึ้นนะคะจนกลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันและในตอนปีสี่เนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์งานคู่แทนแล้วค่ะทีนี้เราก็ไม่ต้องไปคณะแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องแบบไปโดนยุงกัดอะไรอย่างนี้ซึ่งระหว่างนั้นนะคะพี่มินกับพี่ฟิวเนี่ยก็อยู่ด้วยกันบ่อยมากก็เลยทำให้เออเป็นแฟนกันค่ะ <laughs> ข้อที่สามพี่ฟิวเล่นเกม Free Fire เป็นไงบ้างก็ยังเหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรพัฒนานะคะเพราะว่าพี่ฟิวไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยค่ะสถาปัตย์เนี่ยงานหนักแม้กระทั่งตอนเรียนแล้วก็ตอนทำงานเลยนะคะข้อที่สี่พี่มินรักพี่ฟิวมากไหม มากๆเลยค่ะ เป็นคนเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่มินมากๆนะคะคอยเป็นที่ปรึกษาเป็นทั้งเพื่อนสนิทเป็นทั้งคนรักให้กับพี่มินไม่ว่าพี่มินจะทำอะไรอ่ะพี่ฟิวจะคอยสนับสนุนแล้วก็ดูแลพี่มินอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่ห้าเคยแอบชอบบ้างไหมนกบ้างหรือเปล่าแล้วก็ชอบคนแบบไหนนะคะแอบชอบเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะนกไหมนกบ่อยมากเพราะพี่มินจีบคนไม่เป็นค่ะ บางทีสารภาพไปแล้วก็โดนเขาปฏิเสธมา ชอบคนแบบไหน พี่มินชอบคนที่เขาเก่งแล้วก็ขยันค่ะ การที่เราคบกับคนเก่งเนี่ยก็จะทำให้เราเก่งไปด้วย มันจะช่วยกันพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าชอบสเปคไหน พี่มินชอบผู้หญิงผมสั้น ไม่ก็ใส่เหล็กดัดฟัน ข้อที่หก พี่มินเคยชอบผู้ชายไหม เคย แต่ชอบในที่นี้เนี่ยชอบในความสามารถของเขามากกว่า อย่างเช่นเล่นกีฬาเก่ง อุ๊ยทำไมคนนี้เรียนเก่งจัง คนนี้วาดรูปสวยจัง จะเป็นเชิงนั้นมากกว่า ข้อที่เจ็ด พี่มินชอบคนที่สูงกว่าหรือเตี้ยกว่า ถ้าหากพี่มินเป็นผู้หญิงเลยอะพี่มินก็จะชอบผู้ชายที่สูงกว่า แต่ด้วยความที่ว่าพี่มินมีเพศสภาพแบบนี้ พี่มินก็จะชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าค่ะ ถ้าแย่ที่สุดก็เท่ากันค่ะ ส่วนพี่ฟิลเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัวเล็กกว่าพี่มินสามเซนค่ะ แต่น้ำหนักเนี่ยพอๆกันเลย ข้อที่แปด พี่มินเป็นสาววายไหม เป็นค่ะ พี่มินจะชอบตัวละครในโลกอนิเมะมากๆ อย่างเช่น เออร์วินกับลีวาย ข้อที่เก้า ชอบอนิเมะอะไร ทำไมถึงชอบ และมี figure ทั้งหมดกี่ตัว อนิเมะที่ชอบอะ Dragon Ball Attack on Titan Inazuma Eleven แล้วก็ Your Name ค่ะ Dragon Ball เนี่ยลูกพี่ลูกน้องที่เป็นพี่ผู้ชายอ่ะเขาแนะนำให้พี่ดู อย่างที่สอง Attack on Titan ชอบเพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมา ติดตามเรื่องนี้มาได้ประมาณ เก้า ปีเกือบจะ สิบ ปีแล้ว Inazuma เนี่ยติดตามเพราะโกเอนกิ Your Name ทุกคนก็น่าจะรู้เหตุผลเนาะ แล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่มินไปเรียนภาษาญี่ปุ่น มี figure ทั้งหมดกี่ตัว พี่มินต้องไปนั่งนับเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องไททันนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของนารูโตะเนี่ย figure เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ ส่วนเรื่องของ Dragon Ball อันนี้พี่มินสะสมมาตลอดชีวิตเลย ตั้งแต่ตอนป สี่ อะคิดดู สิบหก ปีนะคะ พี่มินมี figure Dragon Ball ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า ตัวค่ะ ณ ปัจจุบันนะ ข้อที่สิบ ชอบตัวละครอะไรในเรื่องผ่านพิภพไททันกับดาบพิฆาตอสูร ถ้าเป็นเรื่องไททันเนี่ยชอบรีวายค่ะ แล้วก็เอเลน ถ้าเอเลนแล้วก็ต้องคู่กับมิคาสะใช่ไหม เออช่างมันเถอะ ถ้าเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพี่มินชอบทันจิโร่นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นพระเอกนะ แต่เป็นเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ และจิตใจของเขาอะเข้มแข็งมากๆนะคะ มาในเรื่องของการเรียนค่ะ ข้อที่หนึ่ง พี่มินเรียนดีไหม เคยสอบได้ที่หนึ่งบ้างหรือเปล่า พี่มินเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนดีพอสมควรเลย ไม่เคยได้ที่หนึ่งนะ เคยได้สูงสุดคือที่สามค่ะ เราอะไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนเก่งที่สุดนะคะ แต่ให้เราอะเอาตัวรอดได้ เพื่อนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ ยิ่งเราเรียนได้เยอะเนี่ย เราก็จะมีแผนสำรอง มีโอกาสในการทำงานมากขึ้นพี่มินอ่ะชอบคติอันนึงมาก จงฝันให้ถึงดวงจันทร์ เพราะถ้าผิดหวังก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวค่ะ ข้อที่สอง พี่มินเรียนจบอะไรแล้วมีการเตรียมตัวอย่างไร เอาสอบเข้าแล้วกันเนาะ ต้องฝึกฝนวาดรูปมากๆค่ะ พี่มินต้องไปเรียนในสถาบันกวดวิชาเลยนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราอะวาดรูปสวยแล้วล่ะ แต่พอไปเรียนแล้วจริงๆเนี่ย วันแรกนี่ร้องไห้กลับมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพี่มินก็ฝึกฝนตัวเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ต้องไปสนใจเรื่องของการเรียนด้วย ไม่ใช่วาดรูปอย่างเดียวเราจะสอบผ่านนะ คณิต ฟิสิกส์ ภาษาอังกฤษจนพี่มินสามารถสอบติดในคณะที่พี่มินชอบได้ถึง สี่ มหาลัยด้วยกันค่ะ
ลาดกระบังนะคะสอบติดสถาปัตย์ภายในแล้วก็สถาปัตยกรรมที่พี่มินเรียนอยู่อย่างที่สองก็คือมเกษตรนะคะส่วนมที่สามเนี่ยก็มนั่นแหละ
ข้อที่สาม พี่มินจะเรียนต่อไหม ตอนแรกเนี่ยก็อยากเรียนต่อในคณะสถาปัตย์นะคะ แต่ดูจากตอนนี้แล้วเนี่ยไม่อยากเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ก็คงต้องรอให้โควิดมันจางก่อนอะมีแผนว่าจะเรียนแล้วกันค่ะแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะ ข้อที่สี่ เคล็ดลับทำยังไงให้พูดคล่อง คือจริงๆพี่ก็พูดไม่ค่อยคล่องหรอกนะ แต่ด้วยความที่เราเรียนคณะสถาปัตย์มาเนี่ย เราต้องฝึกฝนการ present มากๆ ถ้างานคุณดีแต่คุณพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ให้คุณผ่านนะ มีการเขียนสคริปต์บ้างล่ะ แล้วก็เรียบเรียงคำพูดอ่ะให้อยู่ในหัวก่อนแล้วค่อยพูดออกไป จะทำให้เราพูดรู้เรื่องมากขึ้น ข้อที่ห้า เคยเครียดกับอะไรสักอย่างมากๆไหม แล้วจะมีวิธีจัดการความเครียดนั้นยังไง พี่มินให้กำลังใจตัวเองยังไง เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนาะ พี่มินอยากบอกว่าอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ จงแข่งกับตัวเอง ขอให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานก็ดีมากพอแล้ว พี่มินก็เคยเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ แล้วมันไม่ได้ส่งผลดีกับพี่มินเลย มันเกิดการท้อมากกว่าค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนที่เรียนเก่งที่สุดนะคะ แต่คือคนที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แค่นั้นพี่มินก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอาราม
ข้อที่หก เคยคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รักเรา แล้วโดนดุโดนตีตลอดเวลาไหม อืม พี่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เราตั้งใจเรียน เรียนเก่งขึ้นนั่นแหละ เขาก็เลยมีการดุโดนตีเป็นธรรมดาอยู่แล้ว พี่มินยังเคยโดนตีเลย เขาคงไม่อยากให้เราไปลำบากในตอนโต ก็ไม่แปลกนะคะ ที่จะต้องโดนดุหรือโดนบ่น ข้อที่เจ็ดนะคะ การเรียนกับผู้ปกครอง แน่นอนค่ะ ไม่มีผู้ปกครองคนไหนอ่ะอยากให้ลูกนั่งเล่นเกมทั้งวัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราอ่ะก็ต้องรู้ตัวเองด้วย เราก็ควรจะทำหน้าที่ของเราให้ดีค่ะ จัดตารางเวลาไว้เลยก็ได้ บอกว่าเออพ่อแม่ช่วงเช้าอ่ะผมจะอ่านหนังสือนะ ส่วนช่วงเย็นอ่ะผมขอเล่นเกมได้ไหม เพราะว่ามีโควิดก็ออกไปเล่นไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย มาในส่วนของเกม Free Fire หนึ่ง ทำไมถึงเล่นเกม Free Fire และเล่นมากี่ปีนะคะ พอพี่มินเรียนจบแล้วเนี่ย เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้ว พี่มินอ่ะ หลังจากซื้อ iPad มานั่นแหละ พี่มินก็เฮ้ยหน้าจอมันใหญ่อ่ะ อยากเล่นเกมจัง ก็ไปหาเกมโหลด แต่พี่มินก็เลือกที่จะไปโหลดเกม Free Fire นะคะ เพราะมันเขียนว่าสามารถจบเกมใน สิบ นาที ไม่จริงค่ะ เล่นมาแล้วกี่ปี พี่มินเริ่มเล่นตอนช่วงเมษา สองพันสิบเก้า ซึ่งมันก็ประมาณ สอง ปี สาม เดือนมาแล้วนะคะ พี่มินเริ่มเล่นตอนประมาณซีซั่นที่ สิบเอ็ด ข้อที่สอง ตั้งชื่อแรกในเกมว่าอะไร คือตอนแรกอะพี่มินไม่คิดว่าการเปลี่ยนชื่อในเกมจะต้องเสียเพชรด้วยเหรอ ตอนนั้นพี่มินก็เลยตั้งไปมั่วๆนะคะ เป็น Fortune Cookie ค่ะ ข้อที่สาม รู้จักพี่แม็กได้ยังไง อันนี้เรื่องบังเอิญมากเลยค่ะ สุ่มเจอพี่แม็กในเกม หลังจากนั้นก็เล่นด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ น้องแม็กเป็นคนที่นิสัยดี ซึ่งพี่แม็กเนี่ยทำให้พี่มินรู้จักเพื่อนๆในเกมเยอะมากๆนะคะ แนะนำพี่ออยให้รู้จักนะคะ พี่แม็กเป็นแฟนกับพี่ออยเนาะ แล้วก็แนะนำน้องไอซ์มานะคะ น้องภูมิ แล้วก็น้องนนท์ที่เคยมาช่วยพี่มิน stream ทั้งหลายเนี่ยแหละ ข้อสี่เล่นเกมอื่นอีกไหมนอกจาก Free Fire ตอนนี้ก็เล่นแค่เกม Free Fire อย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีพวก Among Us ข้อที่ห้า คิดว่าสังคมเกม Free Fire ปัจจุบันนี้แย่หรือเปล่า พี่มินมองว่ายิ่งมีคนเล่นเกมนี้เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะเจอคนไม่ดีเยอะขึ้นเช่นกัน มันไม่ได้เป็นแค่เกม Free Fire เกมเดียวหรอก พี่ว่าทุกเกมอ่ะเราก็เจอคนไม่ดีได้เช่นกัน ข้อที่หกทำไมพี่มินถึงสร้าง clan รู้จักคนใน clan ได้ยังไงเนาะ คือพี่มินน่ะอยากมี clan เพื่อจะยืมตัวเด็กใน clan น่ะมาช่วยทำคลิปหน่อย ช่วยอัดภารกิจหน่อย บางทีชุดพวกพี่มีไม่ครบเนี้ย คนอื่นอาจจะมีก็ได้ และรู้จักได้ยังไงก็คือต้อง test เข้าค่ะ ข้อที่เจ็ด จะเปิดรับคนเข้า clan อีกไหม เกณฑ์ที่รับมีอะไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่เปิดรับค่ะ ถ้าอนาคตมีการเปิดรับเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่มินจะมาแจ้งในช่องเองนะคะ ไม่ต้องห่วง ส่วนเกณฑ์ในการรับเนี่ยจะรับคนเลเวล สี่สิบ ขึ้นไป และอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าตอนนั้นรับ สิบห้า ปีเราพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าคุณสมบัติผ่านแล้วเนี่ย จะมีการ test อีกรอบนึงค่ะว่าผ่านไหม ข้อที่แปด เคยคิดบ้างไหมว่าตัวเองจะมาเป็น caster ที่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ พูดตรงๆว่าพี่มินไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะ ตอนนั้นพี่มองว่าเริ่มทำช่อง YouTube เนี่ยยากมากๆเลย พี่คิดว่า หนึ่งหมื่น คนน่ะ พี่ก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ตอนนี้มันเกินความคาดหวังไว้เยอะมาก ขอบคุณทั้ง ห้าแสน ผู้ติดตามจริงๆค่ะ ช่วยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่มินต่อไปด้วยนะคะ เก้า มีโอกาส collab กับคนที่เล่นเกม Free Fire คนอื่นไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ เพราะปัจจุบันเนี่ยงานก็ล้นมากๆแล้ว แต่ถ้ามีใครอยากร่วมก็ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ
Okay.
สิบ ทำไมถึงเติมเกม เติมเยอะไหม เติมครั้งแรกกี่บาท พี่มินน่ะทำช่อง YouTube พี่มินจะต้องซื้อของในเกม เพื่อเอามารีวิว หรือเอามาทำคอนเทนต์ค่ะ เติมเยอะไหม เติมเยอะมากค่ะ เราก็รู้กันดีว่ามันเกลือ เติมครั้งแรกกี่บาท สิบ บาทค่ะ จาก AirDrop พิเศษ หลังจากนั้นก็ได้รับความเค็มมาโดยตลอด สิบเอ็ด เคยหัวร้อนไหม จัดการอย่างไร พี่มินน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยหัวร้อนในเวลาเล่นเกมนะคะ แต่ถามว่ามันมีโกรธไหม บางทีก็มี อย่างเช่นตอนที่สุ่มแล้วได้ของเกลือ หรือตอนที่แรงลด แนะนำว่าให้หยุดเล่นก่อน ให้ดีขึ้น แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้ค่ะ มาในส่วนของการทำ YouTube ค่ะ หลายคนสอบถามมาเหมือนกัน รวมถึงบางคนเนี่ยสนใจอยากจะเริ่มทำช่องนะคะ บอกความเป็นมาของช่องหน่อยแล้วกันเนาะ ตอนแรกอ่ะมีชื่อช่องว่าวันนี้ว่างค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยพี่มินน่ะก็จะทำเกี่ยวกับอนิเมะเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะคะ ที่ชอบรวมถึงการ์ตูนดิสนีย์ สุดท้ายมันก็ท้อแล้วมันก็เลิกไปค่ะและพี่มินน่ะกลับมาทำ YouTube อีกครั้งนะคะ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในตอนนั้นเนี่ยพี่มินก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ พี่มินต้องหางานทำใหม่ ระหว่างที่รองานเนี่ยพี่มินก็ไม่อยากให้เวลามันผ่านไปสูญเปล่าไง พี่มินก็เลยกลับมาทำช่องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแคสเกมแทนนะคะ มาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยนะคะ ทำไมถึงทำ YouTube มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ทำเพราะความชอบ อยากหารายได้เสริม แล้วก็ทำเป็น portfolio ส่วนแรงบันดาลใจในการทำช่องเนี่ย มาจากช่อง Start Your Way ค่ะ
Okay.
สอง มีอาชีพสำรองหรือเปล่า งาน YouTube เป็นอาชีพหลักไปแล้วค่ะ ที่จริงแล้วอ่ะพี่มินน่ะก็เคยรับสอน Photoshop นะคะ พี่มินอาจจะเปิดคอร์สเรียน Photoshop ในช่อง Mouth Min ก็ได้ ดูว่าจะมีผู้ติดตามคนไหนอยากเรียนกับพี่มินเยอะหรือเปล่า เห็นมีหลายคนบอกว่าพี่มินทำปกคลิปสวยจัง ก็รอดูผลตอบรับก่อนค่ะ สาม อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง รุ่นอะไร และมีทีมงานไหม อุปกรณ์หลักแล้วเนี่ยพี่มินก็จะใช้ iPad ในการ cast เกมนะคะ iPad เนี้ยเป็น iPad Air รุ่นที่สาม พี่มินใช้โน้ตบุ๊กในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เป็น MacBook Pro รุ่นปี สองพันสิบห้า ลงทุนซื้อของดีๆ เพื่อให้ได้ใช้ของยาวๆค่ะ และพี่มินใช้ iPhone รุ่น แปด พัทนะคะ อัดคลิปวิดีโออยู่ รวมถึงเอาไว้อัดเสียงตอนทำคลิปด้วยค่ะ มีทีมงานไหม ไม่มีค่ะ พี่มินทำทุกอย่างเพียงคนเดียวนะคะ
ตั้งแต่คิดคอนเทนต์ หาข้อมูล อัดคลิป ตัดต่อคลิป พากย์เสียง ทำ YouTube ตอบคอมเมนต์ค่ะ
ข้อที่สี่ พี่มินภูมิใจคลิปอะไรมากที่สุด โห เป็นคำถามที่อยากให้ถามมานานแล้ว พี่มินชอบคลิปภารกิจของผ่าพิภพไททันค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่พี่มินได้เล่นกับแคนของตัวเองนะคะ ทุกคนเนี่ยใส่ชุดหน่วยสำรวจเหมือนกันหมดเลย เป็นคลิปที่ใช้เวลาการตัดต่อมากที่สุดของช่องค่ะ ใช้พลังกายพลังใจกับคลิปนี้เยอะมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ไปดูกันนะคะ ข้อที่ห้า เหนื่อยแล้วอะ ข้อที่ห้า ทำไมช่องถึงเติบโตไว มีไอเดียจากไหนในการทำคลิปนะคะ พอพี่มินทำ YouTube มาได้สักพักอะพี่มินมองว่าการทำ YouTube เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ แต่การที่ทำยังไงให้ติดตลาด ทำยังไงให้ทุกคนชื่นชอบคลิปของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำทุกคลิปให้ดีที่สุดค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องพยายามลงคลิปในช่องบ่อยๆค่ะ สองวันครั้ง อาทิตย์ละครั้ง ไม่ใช่แบบเว้นไปนานแบบสองเดือนสามเดือน แล้วก็มาบอกว่าจะมีใครไหมนะ เป็นกำลังใจให้คนที่ไม่ดังแบบผม มีไอเดียจากไหนในการทำคลิป ส่วนมากจะเป็นไอเดียที่คิดเอง จะลงไปเล่นในเกมแล้วรู้สึกว่าเออ ยังไม่มีใครทำเรื่องนี้นี่ แล้วก็จะมีผู้ติดตามบางคนบอกว่า เออ พี่มินช่วยทำคลิปนี้ให้ดูหน่อย จะทำตามที่ผู้ชมเรียกร้องนะคะ ข้อที่หก ถ้าวันหนึ่งมีแต่คนเกลียดพี่มิน มีแต่คนด่าพี่มิน พี่มินจะอยู่อย่างไรและรู้สึกอย่างไร พี่มินคิดว่าถ้าไม่ใช่นายกก็คงไม่มีใครเกลียดเราเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ ข้อที่เจ็ด เคยเจอคำหยาบที่สุดในชีวิตไหม และเราจะปรับตัวอย่างไร การทำช่อง YouTube เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่โดนคนด่าหรือคนตำหนินะคะ แต่พี่จะมองว่าคนไหนที่เขาให้คำแนะนำติเพื่อก่อเนี่ย พี่ก็จะเอามาปรับใช้นะคะ แต่บางคนเนี่ยมาปุ๊บก็สบถด้วยคำหยาบเลย ถ้าเจอคอมเมนต์ไม่ดีก็ลบคอมเมนต์ไปเลยค่ะ อย่าไปสนใจกับคนพวกนี้ มีคนเคยมาคอมเมนต์ด่าพี่มินค่ะว่าแล้วเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาทำไม ไอเนรคุณแผ่นดิน ฉันแค่ทำช่อง YouTube มันถึงขั้นเนรคุณแผ่นดินเลยเหรอ ข้อที่แปด จะทำ YouTube ถึงเมื่อไหร่ คิดที่จะเลิกทำไหม ถ้ายังมีคนที่สนับสนุนพี่มินอยู่ รอดูผลงานพี่มินอยู่ พี่มินก็คงไม่เลิกหรอกค่ะ ข้อที่เก้า อนาคตช่องจะทำเกี่ยวกับอะไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของพี่มินด้วยแหละ ส่วนหนึ่งว่าเราชอบที่จะทำในสิ่งนั้นไหม แล้วก็ดูว่าผู้ติดตามชอบที่จะดูไหม หรือถ้าหากอยากดูไลฟ์สไตล์ของพี่มินเนี่ย ก็มาบอกกันหน่อยก็ได้นะ แต่กลัวไม่มีคนดูจัง <laughs> ข้อที่สิบ จะเปิดให้สมัครสมาชิกหรือเปล่า อันนี้พี่ก็คิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนดูแล้วค่ะว่าถ้าหากพี่มินเปิดแล้วเนี่ยจะมีใครมาสมัครไหม พี่มินก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ก็ลองมาเม้นบอกกันแล้วกันค่ะว่ายินดีที่จะสมัครค่าสมาชิกไหม ข้อที่สิบเอ็ด พี่มินเริ่มทำ YouTube ด้วยงบกี่บาท และเริ่มยังไงนะคะ พี่มินเคยบอกไปแล้วนะคะว่าการทำช่อง YouTube เนี่ยเราไม่ควรจะเริ่มลงทุนอะไรเยอะๆ เราควรใช้ของที่มีอยู่ ตอนนี้พี่มินก็ได้ใช้ในสิ่งที่พี่เคยซื้อมาทั้งหมดไม่สูญเปล่าเลยค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง เราต้องชื่นชอบในการทำคลิปวิดีโอค่ะ เราชอบในหัวข้อไหนให้เราทำอันนั้น ข้อที่สิบสอง เคยท้อไหม แล้วทำยังไงให้หายท้อ
บางทีเราอาจจะต้องรอจังหวะเวลานั้นกลับมาทำใหม่อีกรอบนึง มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะ เราอย่าใช้เงินเป็นตัวตั้ง มันจะยิ่งทำให้ท้อ แล้วคุณจะไม่มีความสุขเลย และคำถามพิเศษข้อสุดท้ายแล้วค่ะ รักผู้ติดตามไหม รักค่ะ รักมากๆ รักผู้ติดตามทุกคนเลย ทุกคนคือกำลังใจสำคัญในการที่ทำให้พี่มินทำช่องต่อ ในวันที่พี่มินเจอเหตุการณ์ที่เสียใจมากที่สุดในการทำงาน ตอนนั้นมีผู้ติดตามพี่มิน สองพัน คน แล้วทุกคนมาคอมเมนต์บอกว่าชอบคลิปพี่มากเลย ผมเป็นกำลังใจให้พี่นะ อยากดูคลิปใหม่ของพี่แล้วอ่ะ อันนั้นน่ะที่ทำให้พี่ออกจากทางที่มืดมนที่สุดแล้วผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะได้ตอบหลายๆคำถามที่คาใจ คิดว่าก็น่าจะนานพอสมควรเลย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนอีกครั้งนะคะ รวมถึงแฟนอาร์ตทั้งหมดของวันนี้เลยที่ตั้งใจทำให้กับพี่มินนะคะ ขออภัยที่ดองไว้นานมากๆ เพิ่งไปตาม save ครบเมื่อคืนนี้เองค่ะ ผู้ติดตามคนไหนที่อยากส่ง fan art ให้กับพี่มินเนี่ยโพสต์ลงหน้าเพจได้เลย ถ้าหากพี่มินมีเวลาเดี๋ยวพี่มินไปตาม save ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่